ขณะนี้นะครับคุณ มานีนะฮะแล้วก็คุณจินนี่ครับได้ ขึ้นรถเรือนจำนะครับเพื่อจะส่งตัวไปที่ทัณฑสถานหญิงกลางท่านผู้ชมครับ นัด ที่ออกมาหน่อย
พวกเราไม่ทำอะไรค่ะ พวกเรามาส่งเพื่อนค่ะสามนาที
นัดนัดออกมาหน่อย
ขอบคุณค่ะ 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 ขอสามนาที
ขอสักหนึ่งนาทีได้ไหมครับไม่ได้ครับมีผู้ขังเยอะ มาดิ มาดิ
ไม่มีมั้งมีปะ อยู่ไหนฝั่งไหน
เสียงมานีอยู่ฝั่งนี้
มาดิ